เขาบ่ได้เฮ็ด
ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ
กูบอกเอิ้นบักอัน บอกว่าซื้อของห้างนาเลี้ยง ไปคุ้มให้เนี่ยยังมันก็เขาก็สิจักเนาะ อันเนี้ยนี่ยังเอเอเพิ่นน่ะไปถ่ายแต่รูปบ่เบิ่งดอกเนาะ ไอ้นี่ยังรู้จักว่าอันเล่นล้มปานนี้ต้องเอาไว้ไว้ดินี่สิพักหลังมาว่ามันเขาผ่าน บ่ผ่านซะเลยไอ้เปื่อยมันเป็นตาสั่งอีก บักอันบัดอ้ออีกบัดนี้ลูกน่ะวิ่ง โอ้ ทุกใดเป็นนิสัยอย่างที่แล้วเป็นหมด ลูกน่ะวิ่งคลองอัน วันใบเหลียงข้านเอาพุ่นล่ะ กองขี้ข้อเขาไว้ อันกรรมการนั่นหงายท้องแม่ต้นไข่พ่อว่ะ แต่ว่าเต้นกันใช้แบบใดกรรมการยุ่งที่หลาหลายยกขาขึ้นฟ้า สิตีกันคนละมุนอยู่หั่นล่ะจะใส่เป็นใส่บุ้งใส่หมดแดงไป อันนั้นลูกนะวิ่งนะว่าก้อนงูเหลียวเบิ่ง บัก บางนาวสิ บ่บักอัน บ่ บอด บอดมันใจฮ้อนที่ไอ้ว่าบักบอดมันคนใจฮ้อน ก็เล่นใส่อัน อีก็เขาไว้ ฟัง อันเดียวเขาไปเนี่ย
เขาบ่ซาซื่อซุมนักเตะนำกัน
บาดนี้ ตอนเราชุลมุนบักน้อยๆมันไปเหยียบเขา ใครเนี่ยนะอีไผมวนสอนว่าไปยังวิ่งด่าบักอัน บักปีดจนว่านั่นว่านะมึงเกิดมามึงจะมาหาเรื่องเรื่องอะไร ไปเหยียบเขาฟังเขาเรื่องเรื่องไม่หลายจักเลยว่า
แต่เขาล้มก็พอแรงแล้วมาเหยียบซ้ำอีก
เออโอเคกินเนี่ย
อื้อ
หาก่อน
นึกว่าสิบ่มา <laughs>
แกเขาไปเฮ็ดบ้าง ไปเฮ็ดบ้าง
พนักงานน้ำจางนางจร
ว่าสิไปอันจุกว่าสิไปอันนั้น
แต่ว่าเฮ็ด
ฉันก็เลยบอกว่าจะถ้าเว้ากับไปเฮ็ดกับคือไง ถ้าเว้าก้อนเห็นบ่กันอืม ฮอร์โมนกับกระติกก็อยู่นำกันกับเรา
<laughs>
บอกคิดเลยบ่ได้มา
ฮอร์โมนกับกระติกอยู่นำกันเลย <laughs>
เรียนถ้าสิไปตัดหญ้านี่ได้บอกเงินไปซื้อไว้ ไอ้ด้านเนี่ยตัดก่อนน้ำมันมันบอก ไอ้ด้านเจ้า
เฮ็ด เฮ็ดมันคือกันก็พญานอม
เจ้ามันต้องสิไปอันตัดทั้งทีว่าซั่นเขาไปซื้อไว้
อ่าเจ็บพ้นหัวสวนสิ
อืม
ยากก็ตุข่อยถ่าบ่ได้ตุข่อยจะว่ากินกวน ยินบ่ อียากค่ะที่พ่อตุข่อยถ่าโดนหลายตุข่อยกินกวน
โอ้เบิ่งแล้วก็สิได้ส่ำกันล่ะเธอ ปิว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  โอ้โหปาดมาตึมเดียว เกือบแล้วเกือบแล้ว
นั่งอึบแล้ว
ฮะ บ่ต้องขึ้นแล้วกูนอนอยู่หั้นเลยแหล้ว กูเซาเก็บพู้นแหล้วกูจะได้ลุกขึ้น เบิ่งพี่น้องลมมาเมื่อกี้เกือบตกลงพู้นน่ะบักเลิกโลด
เล่นเปล่ามาหมดรวมไว้
นี่ ตกลงไปนี่โอ้ยแค้นเลยอะ
มานอนเหรอ
ยืนหมองนี่พอดีไหมยืนหมองมันบ่เท่ากันพอดีเงือบไปบาง เงือบแล้วก็กลับกล้องเนาะ
โอนหัวกินแล้วนี่
เบิ่งภาพซ้ายเจ้าของ
นี่มากินน้ำเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้า ผู้ใดที่มาจ่าเจ้า
นี่ครับ พนักงานพนักงานอั่น
ว่าผู้ใดที่สวยกัน
ใหม่ น้ำจากนางจร
ไปหาอย่าง
จังหลายทุกข่อยถ่าโดนตัวนี้ทุกข่อยก่อน
หลับมัน ขายได้เจ้าของเราเรื่องกิน
หากินยังเว้น
แม่นมือเข้ามันสวยแล้วเนาะ บอกว่าไปตัดกิน
อืม
นี่ก็ความหมายว่า
เอาไป อั่น คันเก็บสวนเราแล้วบัดนี้สวนไผสวนไปบ่
คือมันต้องทางการมันผู้เดียว
ฮะ สวนคันสวนเราหมดแล้วไปสวนไผสวนไป
บ่ได้ว่า หมดเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เจตนา
แต่ว่า อั่น หว่างหนึ่งของบักโตแม่นบ่ เอ๊ะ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 โอ้ เออนั่นล่ะหมายถึงว่า
ไปยัง ใช่ เจ้า
คันเก็บคันเก็บพร้อมกันก็คือทางเรามันสิหายหดแหมพนักงาน หน่วยนั้นเอาได้อยู่หรอกขาแข็ง นั่นล่ะ
โอ้หมดเดี๋ยวนี้ เตรียมพร้อม
อืม
เพราะเป็นหยังบ่ได้บ่จะ
นั่นล่ะก็เลยถามว่า ถ้าเก็บพร้อมกันนี่เรา เราโหดเลย
โอ้โห
เมื่อวานมีมึง มีแม่ มีไอ้เกดบ่
ดีเลยล่ะบ่ได้
มีพัดแล้วก็มี หวิน
ยายบ่ได้เก็บยายบ่ได้เก็บซอยเก็บ
แหน่หลายก็บ่ได้มาแม่นบ่ โอ้ยง่วงแล้วบัดนี้ สิไปหาตัดผมอยู่ อืม
โอ้โหนี่บางคน น่าจิตใจโอ้ งามต้นงาม หน่วยมันบ่ไง
ปีไหนสันปีเก้าละละหนู
บ่มันเป็นหน่วยบ่ไง
มันพริกก็ได้ ปีนึงก็แล่นบับลงแล้ว ที่ห้องเลยให้อยู่
แล้วนี่มันเหลือกิโลจักบาทแหม
มันก็สิอยู่ดีละล่ะเพราะว่ามันเป็นบักพริกเดือดมันคือมันเหมือนแล่นลง
สิบได้บ่
ยี่สิบห้า
อ๋อ
เท่าไหร่ก็นี่
ไคอยู่ ไคอยู่คันอยู่สิบห้า
ห้าสิบห้าตัวเขาเจ้าซื้อกันอยู่นี่เขาก็สิลงกันนั่นอีก
ว่ามันทิพเจ็ดอยู่ว่าแม่นสิ
เขาขายบ่หมู่นี่ซื้อสิบห้า แต่ว่าเฮาหั่นว่าสิบเจ็ดนั่นล่ะสิบเจ็ดก็
นะครับจากนี้ไป จน
เออ
สิขอ
สุดเถียงนานะครับ
สิบเจ็ด เจ็ดเหรอ
ก็หมดสวนนี้นะครับ
ห้องสิบเจ็ดอยู่
คิดว่าสิถึงยี่สิบถุงบ่ครับมื้อนี้
มาว่าลงลง ลงกับเศร้าลูก ลาพอดีแม่นบ่ สิบ่หาลง
บ่บักพริกบ่มีแม่ปะ
เดี๋ยวเราขาย
อยากได้บักพริกสิตายแต่ว่า
บักพริกก็หล้าเพราะบักพริก <laughs> บักพริกก็หล้าเพราะบักพริกแม่นบ่ มันช่วงบักพริกหล้านำแหน่แหล้ว
พ่อก็ยังเหลือง พริกขาวว่ามันยี่สิบ หน้าแม่นปลูกพริกขาวเนาะ
มันสายเลย เจ็บสิขายไปสิ
คนละครึ่งเลย
หลายหลายกับพ่อท่าน
ปลูกคนละครึ่ง ฝั่งนั้นขาวฝั่งนี้ดำ เอ๊ย ฝั่งนี้เขียว <laughs>
ได้อีกแล้วที่ขาวกันหลายคน
เออ ขาวจังบ่
ขาดก็พอ
คันเป็นสวนจั่งซี้ปลูกสอง สองข้าง ทางหนึ่งขาวทางหนึ่งเขียว
บ่ถ้ามัน
บ่ เว้า เว้าว่ามัน มันปลูกแบบนี้แล้วแล้วบัดนี้หลังจากนั้นมันก็สิผสมกันเอง มันก็สิเป็นเขียวอมขาว
เราได้ปละกุล่าหลายวันเสียอีกอย่างเนี่ย
บ่เสียช่วยก็เอาเงินช่วยอยู่ดอก
ต้องมีแรงด้วยนะ คนรับจ้างก็บ่ค่อยมีเด้อ
รับจ้างก็สิได้แต่ละถุงเนาะโอ้ย
อืม ตุน
หมุนเวียนมาบ้าน
นี่ได้น้ำใจซื่อเดะนี่ นี่
อยากตาย มื้อเนี้ย
ใจสู่ใจซื่อๆเดะ
นอนในห้องเบิ่งโทรศัพท์พอดีมันบ่เจ็บ นอนมันหนาวเนาะ
<laughs>
อากาศมัน
เอาว่าบ่ซอยว่าคิดวานบ่คิดนำกัน
อากาศเหมาะดี มื้อนี้ยังสิบ่มีคน
คิดนำกัน
ส่วนมากก็ช่วยกันจั่งซี้แหล้ว เอ้อ
อดเอามื้อรุ่นยังเก็บ
เอามืออื่นนั่นล่ะ
บ่
เก็บซอย
เออของงานว่า
อุ๊ย
เก็บ
อันนั้น อันนั้นมันราคาเขาเจ้ามันตายตัวไงเธอ
ว่าเป็นหยังดอก
ก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเข้าใจบ่
ลูกเขาก็ด่า มื้อนี้ล่ะเขาเจ้าวานโทรมาเลยว่าเอาเป็นมื้ออื่นซะว่าซั่นดอก
เขาเจ้าบ่อึดแล้ว
มันบ่ได้เข้ากันไว้
ของเรามันราคามัน
ราคาขายเขาเจ้าสู้กับราคาจ้าง
ลงไปเรื่อยเรื่อย
มันแค่ร้อยกว่าบาทหนึ่ง
เขาก็เลยจ้างเฮาได้จ้างหมู่ไปเฮ็ดงานญี่ปุ่นได้
อืม ก็สิออกมา แม่ล่ะเขาว่าของงานเรื่องเดียว
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณครับ